ฝันเห็นคนถ่อเรือ พายเรือ หรือแจวเรือ หรือตนเองได้นั่งไปกับเรือด้วย ทายว่าจะหมดเคราะห์และจะได้รับการโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงหน้าที่ในการงาน เลขเสี่ยงโชคลงทุน หนึ่งหนึ่ง สามสี่ หนึ่งหก สามสี่หก หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหกสี่ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ